สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แม้ว่าสาวไทยของเราจะไม่ได้แข่ง แต่ล่าสุดหลังแคนาดาแพ้เซอร์เบียไป 3-1 ทำให้ตอนนี้สาวไทยอันดับโลกขยับมาเป็นที่ 13 ของโลกแล้วครับ จากเดิม 14 โดยมีคะแนนเท่าเดิมก็คือ 209 คะแนนนะครับ น่าปลื้มใจจริงๆครับ เรามาถึงจุดนี้แล้ว ไม่ใช่เพราะใครนะครับ แต่เป็นเพราะความสามารถและฝีมือของนักกีฬาของเรา มาถึงจุดที่เราอยู่อันดับที่ 13 ของโลก ซึ่งถือเป็นอันดับโลกที่ดีที่สุดในรอบหลายปีนะครับของทีมนักตบสาวไทยของเราเลยด้วย ซึ่งตอนนี้อันดับ 10 มี 246 แต้ม 11 มี 229 แต้ม 12 มี 226 แต้ม เห็นแล้วไทยเราก็มีโอกาสพุ่งถึง top 10 ได้เลยนะครับ คะแนนห่างกันไม่เยอะเลย หลังชิงแชมป์โลกถ้าเราฟอร์มปังๆนะครับ และเชื่อว่าสาวไทยฟอร์มปังแน่นอน อันดับโลกเราก็จะพุ่งไปถึง top 10 และมีโอกาสมากนะครับในการคัดโอลิมปิก จะเป็นผลดีมากๆครับ